โจทย์รอบนี้ผ่านเพื่อไปทานข้าวโจทย์มีอยู่ว่า ห้ามขยับ ยืนตรงไหนยืนตรงนั้น ยืนตรงไหนยืนตรงนั้นแล้วปาจรวดในมือให้โดนพี่นีนปาโดนผ่าน ปาไม่โดนไม่ผ่านมีแค่นั้น
ปาดีๆนะปาดีๆนะ
โอเคนะ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมปาเป้า ฟังให้ดีกิจกรรมปาเป้าแต่ไม่ต้องปาตรงเป้าก็ได้โอเคไหมครับโดนตรงไหนก็ได้ ถ้าจะเข้าปาเป้านะเพราะว่ามันมีหลายโรงเรียนไปปาเป้าจริงๆแล้วมันจุกเข้าใจไหมลูกมันจุกนะครับโอเคนะ พร้อมแล้วคนแรก ปาเป้าให้โดนเพื่อผ่านผ่านไม่ผ่าน มาลุ้นกันครับพร้อมแล้วไป มา เก็บจรวดกลับเข้ากลุ่มครับเก็บจรวดเต้นกลับเข้ากลุ่มด้วยไปผ่านสุดยอดมากปรบมือ ไปครับ ไปครับพร้อมแล้วลุย หนึ่งสองสาม เก็บจรวดกลับเข้ากลุ่มครับ เก็บเข้ากลุ่มด้วยหนึ่งสองสามลุย เก็บกลับเข้ากลุ่มครับ หนึ่งสองสามลุย เก็บกลับเข้ากลุ่มครับหนึ่งสองสามลุย พี่ หมออีกสองคู่มาอีกแล้ว เดี๋ยว แอบขาคู่หนึ่งสองสามไป โอ้ทิศทางได้เก็บครับเข้ากลุ่มครับเก็บจรวดกลับเข้ากลุ่มด้วย หนึ่งสองสามไป ทิศทางได้แต่แรงไม่ถึง มาหนึ่งสองสาม โอ้ สุดยอดสุดยอดเป็นไปได้จังไหน
จรวดจรวดจรวด
เก็บกลับเข้ากลุ่มครับเก็บกลับเข้ากลุ่มเก็บกลับเข้ากลุ่มครับ มาหนึ่งสองสาม มา หนึ่งสองสาม เก็บกลับเข้ากลุ่มครับมา มา มา หน้าตากระตลกตาจุลกระตลกโอ้ นะโอเค สองกลุ่มที่ปาโดนผ่านแล้วปรบมือกับเพื่อนเสียงนะครับปรบมือ เมื่อกี้มี7กับเท่าไหร่นะเท่าไหร่คะแนนเมื่อกี้44กับ78ผ่านเรียบร้อย ครับ ที่เหลือ ทำไมปาไม่โดน ที่เหลือทำไมปาไม่โดน ที่เหลือทำไมปาไม่โดน ไม่แน่นอะไรอีกครับ ลมมันพัดอะไรอีกครับโอ้ทะลุพัดบักซี่14กับยูบีเพื่อนเนี่ยเห็นปลาถึงเนี่ย เฮงกะเฮงไกลกว่าไอ้60กว่าผมว่าเขาก็ปาเถื่อนเพราะอะไรครับ จรวดดี ถ้างั้นครูให้ออกแบบจรวดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วมายืนตำแหน่งเดิมจำตำแหน่งเดิมได้นะ ยกเว้น44กับ78ผ่านไปแล้ว ที่เหลือออกแบบจรวดใหม่ครับ20วินาทีทำการออกแบบใหม่เลยออกแบบใหม่ได้เลยออกแบบเลยครับ20 19 18 17ออกแบบเลยครับจะออกแบบไหนออกแบบเลย16พร้อมแล้ว มาดูกันว่ารอบนี้ จะมีอีกกี่กลุ่มที่ได้ไปต่อพร้อม ไปโอเค ไป สีครับว่าอะไรครับ คือโดนที่เดียวก็ถือว่าผ่านอันนี้ไม่โดนนะครับไม่ผ่านนะครับ ถือว่า
มันสุยขาส่งก็ซื้อ
เอาที่ขาส่งกับถือว่าได้ผ่านเอาผ่านเอาสองผ่านตรงเด้อเอาได้ ถือว่า หัวเตรียมลงมาสิไปแห้ง
ใจเย็นๆนะครับแค่การปาจรวดนะครับไม่ได้ลอบสังหารนะครับ
พร้อมแล้วลุย สุดเลยเสียบหัวเลย พร้อมแล้วลุย ทิศทางไม่ได้ไป มา สุดยอด โอ้ปาเดี๋ยวพวกนี้ไปก็สีเนี่ย นี่ยังไงเสริมกับเขามาต้องขอบคุณแรงลมนะครับอันนี้โชคช่วยล้วนๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ รักมากระดวงงวดนี้เนี่ยออกตัวลูกบอกคุณเลย เอากลุ่มสุดท้ายจะเป็นตัว เดี๋ยวผ่านเชิญกลุ่มสุดท้ายเอามา โอ้วันนี้เน้นเซิร์ โอ้ อันนี้คือ อาวุธลอบสังหารนะครับนี่ครับ มา โอ้ ว้าวนี่งอนปั๊บงอนตัว โอ้ย ขอทานร่วมด้วย มา
อยู่แน่อยู่แน่
โอเคโอเค ประมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง พอแล้วเอาสองรอบนี้พอเพราะตอนนี้เหลือเวลาอีก10 นาที10 กว่านาทีเราต้องทานข้าวเที่ยงโอเคมาคุยกันตรงนี้ครับ ถามคำถามเดิมถามซ้ำเป็นรอบที่สอง ทำไม ปาไม่โดน มันไกล แรงไม่ถึง โอเค กูมีสองเรื่องเรื่องกระชับลูกชวนพวกเราคิดอย่างนี้ ชวนพวกเราคิดอย่างนี้ครับ พี่วิน กลับไปสไลด์แรก สไลด์แรกเลยครับกดโฮมไปสไลด์แรกเลย ฮะ มีเรื่องชวนพวกเราคิดอย่างนี้หรอ ระหว่างคนที่อยู่ตรงนี้ กับคนที่อยู่ตรงนั้น สองคนนี้ ใช้ความพยายามในการปาจรวด เท่ากันไหม ใช้ทักษะในการพับจรวดเท่ากันไหม คนนี้อาจจะพับได้ในระดับหนึ่งหรือไม่ต้องพับเก่งก็ได้หรือพับคือไม่พับเก่งไม่เก่งก็ได้ประมาณนี้พูดคำนี้ไม่ผิดจริงไม่จริง คนนั้นต้องเก่งเท่านั้นถึงจะมีโอกาสปาโดนถ้าพับไม่เก่งคือหมดสิทธิ์ 100% จริงไม่จริง คนนั้นต้องอาศัยฝีมือความพยายามอย่างมากใช่ไม่ใช่ และคนนั้นต้องอาศัยแรงต้องออกแรงเยอะไหมครับ ต้องออกแรงเยอะแน่นอน 100% จริงไม่จริง ในมุมกลับกันคนนี้คำถามเขาจำเป็นต้องออกแรงเยอะไหม ฟังนี้จำเป็นไหม ไม่จำเป็นเลยใช่ไม่ใช่ สองคนนี้เราเห็นแตกต่างกัน แต่เรามาดูที่ไปที่มาของเขาสองคนนี้ครับ สองคนนี้ที่แตกต่างกันคืออะไร แตกต่างกันคือคนนี้ก่อนที่เขาจะได้มายืนอยู่ตรงนี้เขาต้องผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากมาย จริงไม่จริง คะแนนที่ครูให้พวกเราทำ คะแนน2รอบ3รอบ4รอบที่พวกเราทำทั้งรอบคำถามและรอบเต้นทั้งหมดต้องอาศัย ถูกต้องไหมลูกเขาผ่านการลงมือทำผ่านประสบการณ์ผ่านความยากลำบากผ่านการเรียนรู้มาแล้วเขาจึงมีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้แต่ในขณะที่ตรงนั้น เขามีประสบการณ์น้อยหรือใช้ประสบการณ์ในการทำงานหรือความตั้งใจได้ไม่เต็มที่ จุดที่ยืนจึงแตกต่างกันจริงไม่จริง จริงไม่จริง คนเราก็ทำอะไรด้วยความตั้งใจ กับคนที่ทำ ด้วยความไม่ตั้งใจผลลัพธ์ต่างหรือไม่